Black Eagle reporting. Eagle sighted. Gunner in position.
Unit lost. Our ally is under attack.
ขี่มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นหมวด2 vs 2นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีคุณมิลินายเป็นสหรัฐอเมริกาแล้วก็คุณโตโน่เป็นยูรินะครับอยู่ฝั่งเดียวกัน ส่วนอีกทีมมันก็จะมีคุณเบนซ่า007กับคุณไนท์นะครับ มา 2-2 นะครับหมวดนี้ อันนี้เป็นแมปรูปหัวกะโหลกครับแล้วก็จะมีแร่เพชรอยู่ตรงกลางเนาะอยู่ที่ใครจะกุมพื้นที่ได้ดีกว่าครับ มีลงตอนนี้ประมาณ6คู่ไอ้3คู่ครับ6ทีมเนาะที่มาลงอยู่ตอนนี้ มาโอ้โหนี่ครับสีเขียวครับใช้หมาครับ ตัดเลยครับ ยังไง ตอนนี้หมาคุณเบนซ์นี่ครับดักรอหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านฝั่งคุณโตโน่ครับเมื่อกี้ ยังไม่มีใครเยอะนะครับตัวนี้ เป็นของคุณโตโน่เนาะ โอ้โหคุณโตโน่ได้2โรงเลยครับนะครับ อ้าวฝั่งนี้ น่าจะเป็นของ คุณมินินายครับได้ไปครับฝั่งนี้ก็ยังไม่มีใครมายึดนะครับ ทุกคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับ นี่ครับมาแล้วครับเอาอย่างไงครับอุ้ยนี่ก็ไปครับ นี่ครับตอนนี้ ตัดภาพตอนนี้ก่อนเนาะ โอ้โห ไม่รู้ตัวครับนี่ครับฐานใหญ่ไปแล้วครับคุณมินินายครับ เอาติดรถแรกครับรถลงแรกก็ไปครับ เอาจริงครับลงรถก็ไปครับโอ้คุณมินินายไปไวครับ เอายังไงครับตอนนี้ครับ ฝั่งยูริมาครับนี่ครับเอา โอ้โหโดนเหยียบครับไล่เหยียบครับ รถแรกยังไม่รู้ตัวครับ ไวจัดครับเมื่อกี้ครับโดนไปนะครับหน่วยซิลคนเดียวครับรู้เรื่องเลยครับ อันนี้ผมจะให้เล่น2แมตช์นะครับทีมละ2แมตช์2ใน ชนะ2ใน3นะครับ อันนี้สนุกสนุกกันเฉยๆเนาะไม่ได้ใช้การแข่งขันแต่อย่างใด เป็นแค่ challenge ที่ร่วมเล่นกับคนดูแค่นั้นเอง ครับสีน้ำเงินครับมีแค่ GI กับ Guardian GI เนาะตอนนี้ ไม่จัดอ้าวรถยกมาแล้วครับ นี่ครับตัด รถแรกครับได้ป่ะครับ เรียบร้อยครับรถแรกของคุณไนท์ไปแล้วครับ1คันครับ แรกตรงกลางนี้เป็นของคุณโตโน่นะครับเลือกที่ใช้ ยูริ นะครับ เอามาโซนตัวนี้เพราะว่ารถแรกยูริมันสามารถเคลื่อนที่ได้ครับ รถยกมาอีกแล้วครับ สีเขียวล้อมรั้วนะครับสีฟ้าก็นี่ครับ คุณไนท์กับคุณเบนนี้ ต้องคุยกันดีนะครับ สวัสดีท่าน132ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ นี่ครับยกมาครับยกมายิงครับยกมายิงครับ โอ้ยมีแค่ GI ด้านในครับ ใช่ครับสนุกสนุกครับไม่ต้องคิดมากครับ อ้าวฝั่งยูริมาคุณโตโน่ครับเลือกที่จะเข้าคุณไนท์ก่อนครับฮอตไปครับยกไปครับ จะมาเปลี่ยนฐานใหญ่ให้หรือเปล่าครับนี่ครับ อุ้ย engineer มาแล้วครับ ของคุณมิลินายครับ เอานี่ครับใช้ Black Eagle ตัด engineer ก่อนนะครับ เอานี่ครับ คุณเบนซ่าครับขึ้น Grand Cannon ให้ครับนี่ครับเอารถถังมาครับมาเคลียร์ครับยังไงครับ โอ้โหจะใช้ engineer มาดีครับยึดไม่ได้ครับ เจอ Black Eagle ครับเคลียร์ไปได้ครับ ยกครับยกมายิงครับยกมายิงครับ นี่ครับมีกิลลี่ครับ เอาเลยครับตอนนี้ ยกมาครับ คุณโตโน่พยายามป่วนอยู่ครับตอนนี้ครับ เมื่อกี้พยายามจะ ตัดรั้วครับ ให้ฝั่งคุณมิลินายเข้าไปนะครับเอา engineer เข้าแต่ไม่ได้ครับ เจอคุณเบนซ่าครับตั้งป้อม Grand Cannon ครับช่วยครับ ตัวจริงอยู่ขอนแก่น <laughs> ทำ เอามาแล้วครับ นี่ครับโตโน่เข้าครับ เข้าบ้านคุณเบนซ่าครับเอาคุณเบนซ่ายังไงครับ มีกิลลี่3คันเองครับเอา จะโดนเองเลยหรือเปล่าครับทีนี้ครับ นี่ครับฝั่งนี้มาช่วยครับ คุณนายครับมาครับเอากิลลี่ มาป่วนช่วยครับเอาโดนยกครับยกเรื่อยๆครับตอนนี้ ยังไงครับยังไงครับโอ้ย engineer โดนเหยียบไปครับเมื่อกี้ มี Grand Cannon นะครับ แต่ไฟฟ้าไม่มีหรือเปล่าครับใช่ครับไฟฟ้า ของคุณเบนซ่าไม่มีครับ Grand Cannon ไม่ทำงานเอ้าซวยแล้วครับนี่ครับขึ้นไฟฟ้าลงไฟฟ้ามาแล้วครับ ลงรถแตกครับ Grand Cannon แตกเอาได้ครับถ้าเป็นแบบนี้ครับ อุ้ย ลงแร่ครับลงแร่ยังเหลือครับแต่รถแร่ไม่ทำงานครับน่าจะโดนยกมาครับ จะต้านฝั่งยูริได้หรือเปล่าครับฝั่งยูริปั๊ม unit อย่างไวครับนี่ครับมาแล้วครับ เอาจะซวยเองหรือเปล่าครับ อุตส่าห์ได้ก่อนนะครับได้คุณบ้านคุณมิลลินายไปก่อนนะครับเมื่อกี้ สวัสดีท่าน147ท่านด้วยนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์ด้วยเนาะ ยกครับยกมายิงครับ ยกมายิงครับ ยกมาปั่นปั่นโค้งทุบลงครับเรียบร้อยครับ พยายามใช้ Black Eagle นะครับมาเกียร์ครับ อุ้ยถอยได้ครับ เอาอย่างนี้ครับเอาอย่างนี้ตอนนี้ ยกมาครับยกแล้วทุ่มครับ นี่ครับดังเทือนครับ รถยกครับ อ้าวซิลเลดี้ของใครครับ มาแล้วครับซิลเลดี้ครับนี่ครับ มาดูสีฟ้าครับยังไงครับ ขึ้น Battle Lab เรียบร้อยครับ เจ้า Battle Fortress มาโซนหรือเปล่าครับ เอาพยายามเข้าสีเขียวแล้วครับสีส้มครับนี่ครับวิ่งเข้าสีเขียวแล้วครับ ไม่มีอะไรกันบ้างนะครับตังค์ไม่เหลือครับสีเขียวครับคุณเบนซ่าเหลือตังค์แค่23 บาทเอง ไม่สามารถซื้ออะไรได้แล้วตอนนี้เนาะ โอ้โหลงฟ้าก็ไปครับฐานใหญ่ยังไง เป็นฐานใหญ่ครับ เอาภาพรถฐานใหญ่ไปครับ โดนยกครับเรียบร้อยครับพยายามใช้หน่วยซิลแต่เขามีกันบ้านนะครับเมื่อกี้หน่วยซิลเข้ามาถึงแล้วครับ รถฐานใหญ่ยังไงโดนยกครับยกครับยกครับนี่ครับ ยกมายิงครับ โอ้จำไม่ได้ครับ คุณเบนซ่าจะไปก่อนเพื่อนหรือเปล่าครับ ฐานใหญ่ครับแตกเรียบร้อยครับ เอาอย่างนี้ครับตอนนี้ครับ เหลือแค่คุณไนท์นะครับ โอ้โห ได้เขาก่อนแท้ๆครับ ไม่ไหวครับนี่ครับ Engineer มันก็โดนยิงครับ Prism Tank 2 คันเอาไม่อยู่นะครับ ฝั่งนี้ทั้งรถยกรถยิงครับ นี่ครับ
Player defeated.
โอ้โหจบเกมแล้วอย่าเพิ่งออกจากห้องนะครับเดี๋ยวจะให้แก้มือกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ใช้รูปแบบ2ใน3นะครับนี่ครับยิงไปเลยครับยูริมันเถื่อนครับ โอ้โหแตกครับ โอ้โห
Player defeated.
นี่ครับมา โอ้ยหมาก็มาครับตอนนี้ อีกหนึ่งแมตช์นะครับ ใช่ครับยูริก็มีจุดอ่อนเนาะ เปลี่ยนทีมได้เลยครับแล้วแต่เราจะเล่นทีมอะไรเนาะเปลี่ยนทีมแล้วก็กด ready เลยนะครับ จะเกิดจุดเดิมก็ได้หรือว่าจุดใหม่ก็ได้ครับแต่ตอนนี้เสียงหมามาครับ ไม่รู้จะเห่าอะไรตั้งหนาเนาะตอนนี้ มา เลือกเลยครับอีกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ขำๆครับไม่ต้องซีเรียสครับทุกคน ไม่ต้องซีเรียสเนาะมันเราเล่นขำๆใน ห้องกับคนดูแค่นั้นเอง แก้มืออีกหนึ่งรอบนะครับ รอบนี้ถ้าใครแพ้ผมก็จะคัดออกไว้ก่อนนะครับ ก็จะให้อีกคู่ถัดมาเล่นนะครับ ผมจะจำผู้ชนะไว้เนาะ ที่ผ่านเข้ารอบวันนี้เราจะทำ challenge กัน ขำๆครับ ใช่ครับขำๆโอเค ไม่เล่นยูรินะครับคุณโตโน่บอกไม่เล่นยูริละ ไม่ต้องซีเรียสกันทุกคนเราเล่นขำๆในห้องอันนี้ไม่ได้แข่งเอาเงินรางวัลอะไรครับไม่มีเงินรางวัลให้เนาะ ไม่ต้องซีเรียส เล่นกับคนดูนี่แหละ มาครับ มาแล้วทีนี้ แมตช์แรกเป็นคุณโตโน่กับคุณมิลินายเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ มาดูคุณเบนซ่า007กับคุณไนท์จะแก้มือได้หรือเปล่าครับ ถ้าเกมนี้เป็นฝั่งคุณเบนซ่ากับคุณ ไนท์เป็นฝ่ายชนะก็จะมีแมตช์ที่3นะครับเราจะใช้รูปแบบ ชนะ2ใน3นะครับ มาดูแต่ละคนก็เริ่มยึดแล้วครับนี่ครับ เอา หมาสีส้มครับหมาคุณโตโน่ กัดได้ครับแมตช์ที่แล้ว คุณเบนซ่าใช้หมาได้ประโยชน์มากครับเอามากัด unit ของคุณโตโน่เนาะเกมนี้คุณโตโน่เล่นคืนครับ เอาหมา2กับหมา1ครับอุ้ยหมา2ชนะเนาะ มา นี่ครับคุณมีนายเลือกที่จะใช้เทคนิคการ สร้างต่อแถวยาวออกมาหาแร่เพชรนะครับ ฝั่งคุณเบนซ่าก็ใช้เทคนิคเดียวกันครับต่อยาวออกมาเนาะหาแร่เพชรเอาแต่นี่ครับแต่คนก็เริ่มล้อมรัวครับจะมาเริ่มเอาเริ่มมาแล้วครับตอนนี้ สำเนียงจะออกแล้วครับตอนนี้ โอ้โหนี่ครับขอมีป้อมปืนครับใช้หมาวิ่งเข้ามาต้องระวังป้อมปืนนะครับ เห็นฐานนะครับคุณเบนซ่าเห็นฐานคุณโตโน่เรียบร้อยครับ หน่วยซิลอ๋อนี่ครับหน่วยซิลมาแล้วครับ เอาไงครับคุยกันดีๆนะครับ ทีมไหนสื่อสารกันดีทีมนั้นก็มีชัยครับ ฝีมือก็ส่วนหนึ่งครับ การสื่อสารก็สำคัญนะครับ เล่นโดดๆเลยไม่ได้นะครับต้องสื่อสารกันดีครับ นี่ครับแต่ละทีมก็เริ่มออกมาเก็บแร่ตรงกลางแล้วเนาะ เอานี่ครับเอายังไงเอ่ย เอานี่ครับ คุณมณีนายเลือกที่จะใช้แมงมุมครับเข้าแฟกแทงแล้วเอามาปล่อยใส่รถแร่ครับของคุณเบนซ่าครับ โอ้โหต้องรีบขึ้นลงซ่อมแล้วเอาไปซ่อมนะครับไม่งั้นแตกนะครับ นี่ครับขึ้นลงซ่อมนะครับเอาเข้าลงซ่อมทันไหมครับวิ่งบนแร่มันวิ่งช้าครับเอาจะทันไหมจะทันไหมคันนี้ยังไงครับทันไหมอู้ทันทันทันไหม ทันครับคันอู้คันนี้ไม่ทันครับ คันแค่คันเดียวครับโอ้ยเกือบไปครับ เกือบโดนสองครับนี่ครับ มาครับไลโน่มาแล้วครับของคุณโตโน่ครับ เอาตัดไลโน่ของคุณเบนซ่าได้ครับ ไลโน่ของคุณมีนายก็มาครับเอายังไงครับ โอ้โหโดนลุมหรือเปล่าครับเกมนี้ครับนี่ครับตัดลงซ่อมครับ พยายามแก้ทางกันนะครับ เอา ยังไงครับทีนี้ครับ จะกันไหวไหมครับนี่ครับพับรถฐานไปครับ ตั้งรถฐานเนี่ยไปหาบ้านเพื่อนครับอู้แต่โดนไล่ยิงครับ เอาไปไม่ทันครับแต่ครับ โอ้โห คุณเบนซ่าน่าจะยอมแพ้แล้วครับแบบนี้ไม่ไหวครับสู้ไม่ได้ครับ
Player defeated.
โอ้โห ออกเกมแล้วครับไม่ไหวครับสู้ไม่ได้ครับเจอเกมเดียวก็เจอไลโน่เนาะเมื่อกี้ สวัสดีท่าน179ท่านที่เข้ามาด้วยครับ ไฟฟ้าก็มีครับของคุณไนท์นะครับ น่าจะ GG ครับรูปแบบนี้ โอ้โห2-2แบบแรกครับ แบบแรกก็น่าจะเป็นคุณโตโน่กับคุณมีนายที่เป็นฝ่ายชนะนะครับ ส่วนคุณไนท์และก็คุณเบนซ่าก็ต้องรอรอบต่อไปนะครับ นี่หยังนี่
Player defeated.
<laughs> เรียบร้อยครับโอ้โห